ได้เข้ามาร่วมกับเพจธรรมล้านดวงเนี่ยโดยการแนะนำจากเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศค่ะ ส่งลิงก์มาให้เรา
เพิ่งจะมาสวดมนต์ได้ประมาณ1 เดือนค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเพจธรรมล้านดวงเด้งขึ้นมาก็เลยอยากจะสวดมนต์
ได้เห็นใน Facebook เจ้าค่ะก็ได้ดูคลิปที่หลวงพี่ เชิญชวนนะคะก็รู้สึกปลาบปลื้มมากเลยเจ้าค่ะ
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงกับชีวิตตนเองก็คือหนึ่งตัวเองเนี่ยเคยเป็นคนที่มีจิตใจร้อนพูดจา ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่พอได้ปฏิบัติตรงนี้มามันเปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดก็คือทำให้เราเป็นคนมีจิตใจเย็นขึ้นดีขึ้น รู้จักความเมตตารู้จักความอดทน แล้วก็รู้จักแบ่งปันให้ผู้อื่นแล้วก็ทำให้ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงมาในทางที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นคือทุกสิ่งทุกอย่างคือเหมือนส่งผลให้ได้ง่ายขึ้นนะคะ
มีอารมณ์ที่เยือกเย็นขึ้นเพราะปกติโยมจะเป็นคนที่ใจร้อน รู้สึกว่าได้มาสวดที่ทำมาถือปฏิบัติที่นี่โยมรู้สึกดีมากเลยค่ะ
ก็อยากฝากบอกกับ เพื่อนสาธุชนทุกคนที่ท่านยังไม่ได้เข้ามาทางนี้ให้ลองมาปฏิบัติดูเบื้องต้นก่อนก็ได้เจ้าค่ะแล้วเมื่อจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองในชีวิตตัวเองและครอบครัวดีขึ้นอย่างไรค่ะ
อยากจะเชิญชวนทุกท่านที่อยากจะเริ่มต้นในการสวดมนต์แล้วก็เป็นแนวทางในการปฏิบัติในช่วงโควิดแบบนี้ค่ะเป็นที่พึ่งนะคะ
อยากจะขอเชิญชวนสาธุชนทุกท่านนะคะ มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันนะเจ้าค่ะ
อยากจะขอเชิญชวนกัลยาณมิตรทุกท่าน ให้มาสวดมนต์ พร้อมๆกันทุกคนนะคะ ดีค่ะ
สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสมัครเป็นตัวแทนจุดประทีป 7,000 ตำบลนะคะ ให้เราเนี่ยกดปุ่มข้างล่างค่ะ ในไลน์ตัวแทน 7,000 ตำบลนะคะ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เรากรอกตำบลของตัวเองนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เลือกตำบลที่ตรงกับจังหวัดของเราค่ะ แล้วเราก็กดปุ่มต่อไปนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเจอหน้าคุณสมบัติของตัวแทนจุดประทีปค่ะ ให้เราอ่านรายละเอียดนะคะ แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน Zoom นะคะ ก็ให้ติ๊กว่ายังไม่มีนะคะ แต่ถ้าท่านใดมีแล้วก็ให้ติ๊กว่ามีแอปพลิเคชัน Zoom แล้วนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดยืนยันค่ะ หน้าต่อไปก็จะเป็นหน้าแบบฟอร์มค่ะ ให้เรากรอกชื่อ กรอกนามสกุล และกรอกเบอร์โทรของเรานะคะ แล้วก็กดปุ่มยืนยันค่ะ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมาค่ะ ว่าเราเนี่ยได้สมัครเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดโอเคค่ะ เราก็จะได้การ์ด ตัวแทนจุดประทีปนะคะ พร้อมลำดับของเราค่ะ แล้วก็ให้เราเนี่ยกดปุ่มตกลงค่ะ พอกดแล้วเนี่ยเราก็จะเจอหน้าข้อมูลนะคะ ที่บอกว่าจังหวัดของเราเนี่ยมีคนสมัครเข้ามาแล้วกี่ตำบลนะคะ แล้วก็มีจังหวัดไหนบ้างที่มีคนสมัครเข้ามาเยอะที่สุดนะคะ 10 อันดับค่ะ